คุณพ่อวีระพงษ์วงศิลป์
อ๋อ
หัวหน้าวงศิลปินภูไทย สุดทนครับ ทนไม่ไหวจริงๆ ออกมาโต้ ตอบกลับดราม่านะครับ ในเรื่องของคณะกรรมการ
ค่ะ
อ่าคณะกรรมการงานประกวดอ่าลูกทุ่งเมืองน้ำดำประกวดร้องเพลงเนี่ย
อ๋อค่ะ
ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมที่เขาจัดใหญ่ระดับประเทศ
กาฬสินธุ์ ค่ะ ค่ะ
แต่พอเปิดคณะกรรมการมาคณะกรรมการก็
มีระดับ
ระดับประเทศนะ
เออ ระดับประเทศนะ
แต่ทำไมถึงเจอดราม่าในเรื่องบอกว่าไม่เหมือนประมาณว่าไม่เหมาะสม
เออ อ้าว ทำไมไม่เหมาะสมล่ะ
อ่า แล้วแล้วเป็นใครรู้ไหมที่เขาบอกว่าไม่ไม่เหมาะสมอ่ะคือครูเอกชัยศรีวิชัย
เออ อ้าว ไม่เหมาะตรงไหน
โห ระดับบรมครูนะครับ
เออ
อ่าระดับบรมครูนะ
หลายคนก็นับถือเป็นครูบาอาจารย์ชั้นครูเลยนะทุกคน
ครับ อือฮึ
แล้วไม่เหมาะสมตรงไหน ในเมื่อ
อ่า
คุณพ่อเอกชัยก็เป็นลูกทุ่งนะเป็นลูกทุ่งนะ
ครับ ครับผม
เออ
อ่ะก็คือว่าเมื่อประมาณเมื่อวานนี้เนาะ
ค่ะ
ทางคุณพ่อวีระพงษ์วงศิลป์เนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์นะครับเปิดตัวคณะกรรมการ
ค่ะ
การตัดสินประกวดลูกทุ่งเมืองน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ค่ะ
ผมจัดใหญ่นะครับกรรมการระดับประเทศมาให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับคือคุณพ่อวีระพงษ์น่าจะเป็นคนจัดงาน
อืมใช่ค่ะ
ครับงานนี้เนาะแล้วคณะกรรมการนะครับทั้งหมดสามท่านเนี่ยในการประกวดลูกทุ่งเมืองน้ำเมืองน้ำดำครั้งที่ห้าครั้งนี้นะครับ
อืม
คือเขาแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในวันที่เก้า
ค่ะ
กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อืมค่ะ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปที่อาคารโดมกิจกรรมนักศึกษาและนันทนาการมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับ
ค่ะ
เปิดตัวคณะกรรมการมาสามท่านนะครับท่านแรกคืออาจารย์สวัสดิ์สารคามครับ
โอ้
ท่านที่สองนะครับก็คือครูเทียม
อ๋อ ครูเทียม
ชุติเดชครับแล้วก็ท่านที่สามนะครับก็คือครูเอกชัยศรีวิชัย
ค่ะ โอ้โฮ ระดับประเทศทั้งนั้นเลยนะทุกคน
อ่าฮะ ใช่ครูเทียมก็คือ
ชั้นบรมครู ครูเทียม
ครูเทียมก็คือเป็นระดับอ่าโชว์เนาะ
อา
ดูในเรื่องของการโชว์ระดับประเทศเลยในราย่การใหญ่ๆใน
ใช อาจารย์สวัสดิ์ก็ดนตรีดนต่รีครูเอกชัย
ใช ครูเอกชัยในเรื่องของการร้องอื
อา ๆ
ม
คือ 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 ครบองค์เลยนะ
ใช่แต่ทีนี้มันมีคนมาคอมเมนต์ครับมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าเอาคนที่ไม่ถนัดมาตัดสิน
แล้ว เออ อ้าว
อ่า
ไม่ถนัดตรงไหน
อ่าฮะ
ก็งง จ
จนล่าสุดนะครับคุณพ่อวีระพงษ์เองก็ไม่ไม่นิ่งเฉยนะครับ
ค่ะ
ทนไม่ทน
ออกมาเคลียร์
อ่าไม่ทนนิ่งอยู่เฉยนะครับออกมาพูดถึงประเด็นนี้ไว้แบบนี้นะครับ
ค่ะ
ไปฟังกันนะครับผมขออนุญาตคลิปจากคุณพ่อวีระพงษ์วงศิลป์ด้วยนะครับพ่อออกมาโต้เดือดนะครับพ่อวีระพงษ์วงศิลป์ขอออกมาชี้แจงดราม่า
ค่ะ ค่ะ
อ่าไปฟังกันนะครับ
มื้อนี้นะครับ ผมสิมาชี้แจงนะครับ มาแถลงการณ์นะครับ เรื่องดราม่า ของ อ่าโครงการ ประกวดลูกทุ่งเมืองน้ำดำ นะครับที่นะครับจะจัดขึ้นวันที่แปดที่เก้ากันยาจะถึงนี้ นะครับซึ่งเมื่อเช้านี้ผมได้โพสต์นะครับไปว่า ผมจัดใหญ่นะครับปีนี้มีคณะกรรมการที่นะครับระดับประเทศ ก็คือนะครับ เอกชัยศรีวิชัย ครูเทียม แล้วก็อาจารย์สวัสดิ์สารคามสามท่านนี้ผมในการันตีว่าเป็นระดับประเทศนะครับแต่นะครับเกิดดราม่ากันเกิดขึ้นว่านะครับทำไมต้องไปเอาคนใต้มาเป็นกรรมการ นะครับซึ่งผมบอกแล้วว่านะครับมันเป็นระดับประเทศจริงๆที่ผมเอามานะครับเนื่องด้วยที่ว่าผมนะครับเป็นเซี่ยวกัน กับเอกชัย นะครับความสนิทชิดเชื้อกันกับหมองนี้แล้วนะครับไม่มีใครที่จะเชิญแกมาได้ นะครับถ้าไม่อีหลีอีหลอล่ะเพิ่นก็จะบ่ไป นะครับสำหรับพ่อเอกชัย พอวี่นะครับเป็นเซี่ยวกันก็ได้เชิญเพื่อนมาอันพูดตรงๆว่านะครับบอกว่าทำไมต้องเอาคนใต้มาตัดสิน อ่าพี่น้องครับ คนใต้คนนี้เป็นบุคคลที่ <coughs> สุดยอด ของคำว่ามนุษย์ เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างไปเก่งหมด เชี่ยวชาญหมดทุกอย่าง ขันเอิ้นว่าปราชญ์นะครับ เป็นปราชญ์เลยถ้าครับอีสานเนี่ยผมยอมรับว่าผมอยู่ใกล้ชิดผมอยู่คุยกันตลอดว่าท่านเนี่ยเป็นปราชญ์มากๆท่านแนะนำผมทำทุกนั่นทำนี่บางอันผมทำไม่ได้ นะครับไม่เก่งเหมือนแก แต่เรื่องว่าเป็นนั่นคือเอามาอันเป็นกรรมการ เซี่ยวผมเป็นคนเก่งครับเว้าเล่าได้ปั๊บ แม้แต่ภาษาภูไทย เซี่ยวผมยังศึกษาเลยภาษาผมเนี่ย นะครับพี่เหลือ มีได้อาโกยเก็บหัวโกยได้ เพื่อนผมยังรู้เลยนะครับ เขาถามหมดว่าแบบนี้แบบนี้แบบคำนี้เป็นยังไงอ่ะอันนี้เป็นอะไรเซียว ล่องล่ำได้เฮ้าไปยืนฟื้นขึ้นก่อนล่ำเซียวผมบอกเล่าจ่อยๆคอยว่าเป็นคนอีสาน เรื่องล่ำของทองมีมาไล่ก่อนล่ำใดก่อนล่ำแกสิว่าไรนะครับล่ำใส่แค่น้องผมนี่แกก็ยังล่ำใด อ่าบ่ต้องว่าเดือนกงเดือนก่อน แล้วภาษาอีสานเนี่ยทำไมแกจะตัดสินไม่ได้แกจะไม่รู้เขาเป็นปราชญ์จริงๆอันนี้บอกเป็นอวยกันเนี่ยครูเทียมเขาก็ว่าโอเคแล้วเนาะครูเทียมก็ว่าเป็นคนอีสานที่จริงแล้วเอาคนใต้มาตัดสินเนี่ยคนคนหนึ่งนะผมจะบอกเลยว่าเป็นคนเก่งมากๆเจริญรอยตามพ่อ พระเอกเต้ยพิสิทธิ์ครับเก่งมากลำได้ทุกรสชาติ ลำได้ทุกสังวาสพอวิหัตแล้ว นะครับ แล้วร้องเพลงเนี่ยเป๊ะมากนะครับก่อนล่ำเดินก่อนล่ำอย่างนี้คือสุดยอดนะครับเต้ยคนหนึ่งนะครับแต่คนที่เชี่ยวชาญกับการเป็นกรรมการการตัดสินอุ้ยพี่น้องผมยักษ์อยู่ดอกนะครับเพิ่นเป็นกรรมการตัดสินนั่นตัดสินนี่นั่นดีนะที่ท่านมาดีนะที่ท่านรับปากท่านท่านก็มีงานแต่ท่านก็เกียรติเวลามาอันนี้เรื่องดราม่าผมการันตีเลยว่าเซียวผมนะครับเป็นคนเก่งจริงๆนะครับเป็นคนที่ตัดสินผมว่าสุดยอดอันนี้บ่แม่นผมอวยกันพี่น้องรอเบิ่งเด้อว่านะครับเมื่อนั้นผมจะบ่ให้แกบ่ไทยผมใส่แกแต่บอกเล่าจ่อยๆ ครับจนจบ แม้แต่ตัดสินเด็กน้อยสิบ่ให้เว้าไทยเด็ดขาดสิบอกเซียวว่าเพื่อนเซียวเว้าลาวเด้อมาเมืองกาฬสินธุ์เว้าลาวเว้าลาวกาฬสินธุ์จนจบรายการ ผมสิบอกจังซี่พี่น้องเราติดตามด้วยครับเด้อครับผมขอบคุณครับ
ก็ได้ฟังแล้วเนาะ
โอ้โห
คือคือในสิ่งที่คุณพ่อพูดอะถูกหมดเลยเพราะว่าพ่อก็ต้องออกมาตอบคำถามแบบนี้แหละ
ถูกถูก
เพราะว่าคนไม่เข้าใจ
คือ ค่ะแล้วอีกอย่างนะคะเขาเรียกว่าดนตรีลูกทุ่งไม่มีขอบเขตนะคะเราไม่จำเป็นปิดกั้นจะต้องเป็นคนอีสานเป็นคนใต้ไม่ได้ไม่ใช่ค่ะ
อืม อืมฮึ อืม ครับผม
คนเหนือก็เป็นได้ค่ะทุกคนเพียงแต่ว่าอ่าบุคบุคคลท่านนั้นก็คืออาทิเช่นในเรื่องนี้เนาะก็คือคุณครูเอกชัยศรีวิชัยเนี่ยเขามีประสบการณ์
อือฮึ อือฮึ
หลายปีหลายยี่สิบปีแล้วนะ
ครับ
ยี่สิบกว่าปีแล้วนะคำวอร์ดอยู่ในวงการลูกทุ่งและเขาขับร้อง คือขับร้องเพลงมาเนี่ยจนเป็นชีวิตจิตใจชีวิตครึ่งหนึ่งของท่านเลยแหละ
อืม ครับ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าชั้นบรมครูนะคะ
อือฮึ
มันไม่ยึดติดว่าจะอยู่ภาคไหนนะทุกคน
อืม
ภาคไหนก็สามารถที่จะเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิได้ขอแค่ท่านนั้นมีประสบการณ์มากพอฉะนั้นแล้วเราก็เชื่อมั่นค่ะว่าอาอาจารย์เอกชัยศรีวิชัยเนี่ยเหมาะสม
ครับ
กับกรรมการในงานนี้ค่ะ
ครับ อือฮึ
ในงานลูกทุ่งหมอลำ
ใช่และอีกอย่างคือ
เมืองน้ำดำ
คือเจตนาของผู้จัดงานเนี่ยก็คือคุณพ่อวีรพงษ์เนี่ยตั้งใจจะให้งานนี้เป็นงานระดับประเทศครับ
ค่ะ
ถึงได้เชิญคณะกรรมการระดับประเทศมาตัดสินทั้งนั้น่เลยนะ
ค่ะ ใช อู้หลายรายการที่อาจารย์ไปตัดสินก็หลายรายการนะคะที่ดังๆออกรายการทีวีก็ม
อ่าคือจะถัด อืม ครับผีม แล้วก็จนล่าสุด
ค่ะ
คุณอภิสิทธิ์ด้วงทองกุล
อ่า
อ่า ก็คือ
อันนี้ก็เป็นหมอลำที่อยู่ภาคใต้เหมือนกัน
คุณเต้ยใช่ไหม
หมอลำไอดอลซีซั่นสองอ่า
อ่าฮะ ใช่ก็คือเต้ยไหม
เต้ยอภิสิทธิ์ใช่อยู่วง
เออ ที่ก่อนหน้านี้เขาอยู่กับทางระเบียบวาทศิลป์แต่อ่าฤดูถัดไปเนี่ยฤดูที่จะถึงเขาอยู่กับ
ระเบียบวาทศิลป์ พ่อวีรพงษ์วงศิลป์กลับมาซบ
พ่อวีรพงศ์ก็คือ ศิลปินภูไทยอ่า
อ่าวง
ซึ่งก่อนหน้านี้เขาเคยเอาเพลงอ่าเพลงของคุณพ่อเอกชัยไปร้องในฤดูกาลที่แล้วเออ
ค่ะ ก็ลองแล ลองแล
เออ
แล้วได้รับความนิยมมากจนกลายเป็นเทรนด์จนกลายเป็นเทรนด์อะฮิตอะ
ใช่ เนี่ยเห็นไหม เพลงลูกทุ่งภาคใต้อ่ะก็สามารถขึ้นมาร้องบนเวทีหมอลำแล้วก็
คือเขาสามารถปรับจูนเขาเรียกว่าปรับให้มันจังหวะมันได้แล้วก็ด้วย
อืม ครับ
ต่อให้เป็นสำเนียงใต้แต่คนอีสานก็ฟังออกนะ
ครับอ่ะ
แล้วเรายังยินดีซะอีกว่าคนภาคใต้นะคะ
ครับ
อนุรักษ์นิยมหมอลำเราเนี่ย
ครับผมอ่ะพระเอกเต้ยอภิสิทธิ์นะครับก็ล่าสุดออกมาคอมเมนต์คุณพ่อวีรพงษ์เนาะบอกว่ากำลังใจพ่อวีนะครับพ่อเอกคือที่สุดแหละครับร้องได้ลำได้อ่าต้นแบบของผมถ้าเป็นเพลงลูกทุ่งพ่อเอกชัยคือระดับปรมาจารย์
อืม ค่ะ อืม ใช่อันนี้ไม่เถียง่ไม่เถียงจริง
นี เออก็ต้องอย่างนี้แหละพูดถึงความสามารถพูดถึงเสียงร้องพูดถึงประสบการณ์พูดถึงโอ้โห พูดถึงอะไรหลาย ๆ อย่างองค์รวมเนี่ย คุณครูเอกชัยศรีวิชัยคือ
คือ
ถือว่าอีกเป็นอีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งศิลปินเนาะที่แบบว่าสุดยอดอื
ระดับประเทศเลยนะ เป็นอาจารย์ที่อยู่แถวหน้าเป็นเป็นคณะกรรมการเรียกได้ว่าเป็นทั้งศิลปิน
ม
แล้วก็เป็นได้ทั้งคณะกรรมการระดับประเทศแนวแถวหน้าเลยนะ
อืม ครับ ครับผม
อ่าฉะนั้น
บางท่านจนบอกว่า คือเอาครูเอกชัยมาก็ดีนะ วงการหมอลำของเราเนี่ยจะได้กว้างไกลดังไกลทุกมุมของประเทศ อ่า
ใช่
ดังไปทุกภาคเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
เนี่ย คนเขาไม่ดราม่าก็มีนะคะ
เนาะ อือฮึ
ฉะนั้นแล้วทุกคนคะ ไม่อยากให้มองเกี่ยวกับคณะกรรมการที่เป็นคนภาคใต้อย่างครูเอกชัยศรีวิชัยเนี่ยเป็นดราม่านะคะ
ครับ อือฮึ
รอติดตามการประกวดที่จะเกิดขึ้นดีกว่าค่ะ ในวันที่ เก้า กันยายนนี้ค่ะ
ครับผม ครับ
ในงานลูกทุ่งหมอลำเมืองน้ำดำค่ะ
อ่างานประกวดลูกทุ่ง
ประกวดลูกทุ่ง
ลูกทุ่งเมืองน้ำดำครั้งที่ห้านะครับผมจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะครับ
ค่ะ
วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ณ
ค่ะ
อาคารโดมกิจกรรมนักศึกษาและนันทนาการนะครับอ่าเป็นรอบชิงชนะเลิศเนาะพบกับ
ค่ะ อืม
สาม คณะกรรมการนะครับ คืออาจารย์สวัสดิ์สารคาม ครูเอกชัยศรีวิชัยครับ ครูเทียมชุติเดชครับผมอ่ะ
ค่ะ
เนาะ
สำหรับคลิปนี้นะคะเราสองคนก็ส่งกำลังใจค่ะ
ครับ
ให้อาจารย์เอกชัยศรีวิชัย แล้วก็พ่อวีระพงษ์วงศ์ศิลป์ด้วย แล้วก็สนับสนุนงานนี้มากๆ ถือได้ว่าเป็นงานเรียกได้ว่าเป็นงานน้ำดีของเมืองกาฬสินธุ์ค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อ่า ค่ะ สวัสดีค่ะ